สวัสดีครับก็ Indy Farmer and Sport นะครับวันนี้มาถ่ายที่หน่อยนะครับ มาดูรถไถไซซิ่งนะครับ เป็นซีรีส์ M นะครับไม่แน่ใจว่ารุ่นไหน <laughs> แต่ก็ ไถซิ่งดีนะก็เอามาให้ดูกันเพลินๆนะครับ ถ่ายอย่างนี้ก็ชื่นใจนะแต่ที่มันแค่2งานนะครับ ดินกำลังดีเลยนะครับ ไม่เปียกไม่แห้งเกินไป มาดูกันเพลินๆครับ รถใหญ่ๆนะครับขับมันๆอย่างนี้เจ้าของที่ก็ ชอบแบบ <laughs> ดูแล้วมันไถได้ลึกด้วยนะครับ เหยียบกันไม่มีเบาครับโอ้อย่างนี้ชื่นใจคนดูชอบนะ เจ้าของที่ก็ชอบนะ นะครับตุยๆนี่ รู้สึกเสียดายเงินที่จ้างนะเนี่ยครับอย่างนี้เนี่ยโอเคเลย ถึงลุงจะดูมีอายุหน่อยนะครับ ซิ่งเหมือนวัยรุ่นเลย ใครอยู่แถวนี้นะครับ ชอบ ผลงานแบบนี้ติดต่อได้เลยนะครับ ที่ลุงนิดนะครับบ้านแหลมทองนะ ก็ รถใหญ่ดีด้วยแล้วก็คนขับก็ชื่นใจด้วยนะครับอันนี้ก็แป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้วนะครับ ที่มันน้อยด้วย เหลือร่องสุดท้ายแล้ว เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามนะครับ ถ้าชื่นชอบผลงานก็ช่วยสนับสนุนกดไลค์กดแชร์กันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ